สามล้อกรงสุนัขนะคะ วันนี้รีวิวสองสี สีเขียวมะนาวนะคะ สีเทา อันนี้หน้าจอมีบอกความเร็วบอกปริมาณแบตนะคะ ถ้าบิด บิดหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้เปิดรถนะคะ แต่ว่าไฟหน้าจะไม่ติด ก็บิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการเปิดไฟหน้า ไฟหน้าอันนี้สว่างนะคะ เหมือนที่เคยทำคลิปแนะนำไปแล้วว่ามันเป็นสไตล์สกูตเตอร์มากกว่านะคะ เป็น เป็นสกูตเตอร์ที่เป็นสามล้อนะคะ ก็คือเน้นคันเล็ก เน้นกระทัดรัด เน้นการใช้งานที่พื้นที่จำกัดนะคะ เน้นความคล่องตัว คือมันคือสไตล์สกูตเตอร์ สกูตเตอร์ส่วนใหญ่มันจะเป็นสองล้อนะคะ ลูกค้าบางท่านไม่สามารถขับสองล้อได้ ก็มีสามล้อเข้ามา ก็จะเป็นทรงนี้ คือมันเทียบกับสกูตเตอร์ มันจะไม่ได้เทียบกับพวกสามล้อสไลด์นะคะ ที่เป็นคันใหญ่เลย พวกนั้นมันเทียบกันไม่ได้ ออปชันมันต่างกัน แล้วก็ขนาดต่างกันมาก อันนี้ต้องไปเทียบกับพวกสกูตเตอร์คันเล็กๆที่เด็กขับ แต่ว่าคันนี้จะใหญ่กว่า แล้วก็ <coughs> กำลังมอเตอร์ดีกว่า ขับมั่นคงกว่าสกูตเตอร์ธรรมดาทั่วไป แล้วเขาก็ใส่ออปชันเสริมมาเป็นเบาะเด็กตรงนี้นะคะ เป็นเบาะเด็ก เปิด เปิดขึ้นแบบนี้นะคะ คือเอาออกก็ได้นะคะ เดี๋ยวบางท่านจะไปใส่น้องหมาเงี้ย ก็เอาถอดฝาเบาะตัวนี้ออกได้นะคะ ดึงสลักตรงนี้ออก ก็เปิดฝาเบาะออกมา แล้วก็มีที่ซ้อนนะคะ กับเด็ก ก็คือส่วนใหญ่อันนี้จะรับน้ำหนักได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ก็จะเป็นผู้ใหญ่หนึ่ง เด็กสอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้อยู่สบาย ก็รีวิวให้ดูสองสีนะคะ แล้วก็รีวิวการขับนะคะ ก็จะประมาณนี้ นั่ง นั่งไปก็ ก็จะประมาณนี้ค่ะ จะไม่มีเกียร์ถอยหลังนะคะ ไม่มีเกียร์ถอยหลังก็ มอเตอร์ เราสามารถถอยได้นะคะ เข็นถอย เข็นได้ เข็นเดินหน้า เข็นถอยหลังได้นะคะ ไม่มีปัญหา ไม่ได้ทำให้มอเตอร์พัง โอเค ปรับไกลนิดนึง เดี๋ยวจะไปลองขับดูนะคะ รุ่นนี้มันจะมี auto auto park ก็คือพอเราเปิดสวิตช์ขึ้นมาใหม่ค่ะ เราต้องกำเบรกหนึ่งครั้ง มันถึงจะบิดไปนะคะ auto park ปึ๊บ สมมติเราปิดนะคะ เปิดมาบิดเลยไม่ออกตัวนะคะ ต่อให้ไม่กำเบรกไม่อะไรเลย จะไม่ออกตัว เป็น auto park ข้อดีก็คือกันลืมค่ะ กำเบรกหนึ่งครั้ง แล้วก็ขับออกไป อันนี้หน้าจอไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้ test speed นะคะ อ๋อ speed ขึ้นอยู่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็ถือว่าเร็ว อันนี้อยู่ ยี่สิบ กว่า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะ อันนี้ยังบิดไม่สุดนะคะ เพราะว่าในหมู่บ้านลูกระนาดเยอะ แล้วก็เด็กก็เยอะด้วย แต่ก็ ก็คือเร็วสำหรับ การใช้งานทั่วไป คือมันไม่แนะนำให้ออกถนนใหญ่ที่มีรถพลุกพล่านเยอะๆ เป็นรถบรรทุกหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว อันนี้ ค่ะขับ